วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีจะงอยขึ้นมานะครับเอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้น้ำกาแฟของเราเนี่ยไหลลงมาที่แก้วได้เลย นี่ก็คือกาแฟที่ได้นะครับ จากตัว Moka Pot ลักษณะนี้เห็นไหม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste ในซีรีส์ของ Coffee นะครับกลับมาที่บาร์ที่นี่อีกครั้งหนึงนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ใหม่มานำเสนอนะครับ แล้วก็เป็นของเล่นใหม่ก็คือเป็นเจ้าตัว Moka Pot นะครับหลัง ที่เราทำคลิปเกี่ยวกับ Moka Pot ติดต่อกันมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็รู้สึกติดใจในรสชาติของ Moka Pot นะครับ แล้วก็วิธีการชงที่แปลกใหม่สำหรับผมนะ มันก็ให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับเรานะครับ แล้วก็ได้กาแฟรสชาติใหม่ๆออกมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบน่าสนใจมากเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Moka Pot จากร้านเดี๋ยวผมแปะไว้ในลิงก์ให้นะครับ ก็เป็นร้านที่อยู่ใน Shopee นั่นแหละ เราสามารถไปซื้อตามซื้อกันได้นะครับ เจ้าตัว Moka Pot เนี่ยเขาก็จะมีหน้าตาที่ค่อนข้างแปลกประหลาดไปกับปกตินะรูปแบบปกติของมันทั่วไปนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Moka Pot ปกติเนี่ยมันก็จะหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือด้ามจับมันหายไปนะครับเพราะมันละลายไปแล้ว แต่ว่าอันนี้นะครับนี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมีจะงอยขึ้นมานะครับไว้สำหรับที่ใช้ในการเอาแก้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้น้ำกาแฟของเราเนี่ยไหลลงมาที่แก้วได้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Moka Pot แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะ มีขนาด6 cup นะครับ หรือก็คือประมาณว่าชงเย็นได้ประมาณ 2 แก้วนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆผมอยากได้3 cup แหละแต่จริงๆ3 cup มันไม่มีนะครับ มันมีแค่ cup เดียวมั้งเป็นเหมือนหัวน้ำพุเป็น2ทางแล้วก็แยกออกมาเป็น 2 แก้วประมาณนี้ แต่อันนี้เนี่ยก็คือ6 cup ชงทีก็ได้ 2 แก้วไปเลยนะครับ ก็ดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากจะชงให้แฟนตัวเองกินด้วยอะไรประมาณนี้นะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับว่าตัวนี้เป็นยังไง ก็ performance ออกมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาดูกันเริ่มต้นเลยก็คือตัว Moka Pot เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนฝาใช่ไหมปกติเนี่ยฝาของ Moka Pot ข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนถ้วยเนาะเอาไว้ใส่น้ำกาแฟนะครับแต่อันนี้เนี่ยคือมันก็จะไม่มีถ้วยมาด้วยเดี๋ยวเปรียบเทียบไปดู Moka Pot แบบปกตินะครับมันก็จะเป็นถ้วยแบบมีฝาแบบนี้ใช่ไหมแต่เจ้าตัว Moka Pot อันนี้นะครับก็คือเป็นแบบนี้เลยโล้นๆแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้วางแก้วนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือเป็นลักษณะที่เป็นตะแกรงเป็น portafilter เหมือนกับตัว Moka Pot ทั่วไปนั่นแหละส่วนถัดไปนะครับแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีตัวไอ้ portafilter ใช่ไหมเนี่ย portafilter เขาก็หน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะครับก็เหมือนกับ Moka Pot นั่นแหละก็เอาไว้ใส่กาแฟนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีสีที่ค่อนข้างเงานะเพราะมันเป็นสแตนเลสพอเป็นสแตนเลสเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราล้างอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีสภาพที่ค่อนข้างจะใสกริ๊กนะครับก็คือไม่ต้องแบบใช้แฟบอะไรมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นหม้อต้มนะหม้อต้มก็มี safety valve นะครับ safety valve ซึ่งถือว่า safety valve เขาทำได้ดีมากเลยนะ ผมเคยทำแล้วมันแบบ release แก๊สออกมาได้ด้วยนะ เคยเห็นแล้วก็มันก็ทำให้ Moka Pot มันไม่ระเบิดนะยังไม่เคยเห็นคลิป Moka Pot ระเบิดใช่ไหม เพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นมาระเบิดนี้ระเบิดถึงยอดไม้เลยนะ moka pot คราวนี้เดี๋ยวเรามาทำให้ดูเลยการทำงานของ moka pot รวมถึง performance ของมันนะครับออกมาเป็นยังไงได้ช็อตกาแฟออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาทำกันเลยละกัน ก็นี่นะครับตัว moka pot ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ portafilter นะครับที่ฝาปิดนะครับมาเรามาเริ่มกันที่การตวงกาแฟกันเลยละกันนะครับอันนี้เป็น2 cup นะผมก็จะใช้ประมาณกาแฟประมาณ 36 กรัมด้วยกันนะครับซึ่งกาแฟวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกาแฟที่ผมคั่วเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่า origin ไหนแต่น่าจะเป็นเม็ดไทยแหละนะคือผมซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรมาก ซื้อมากินขำๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าเป็น anaerobic นะ process นะครับกลิ่นโอเคเลยนี่นะครับ36 กรัม โอเค คราวนี้ก็บดเลยนะครับ คราวนี้เราก็ได้ผงกาแฟบดมาแล้วนะครับ ไปบดมาแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เบอร์บดแบบเอสเปรสโซ่ทั่วไปนะคราวนี้เราก็มาใส่ใน portafilter ของเขาเลยนะอันนี้เป็น dosing ring นะ เพื่อนๆหาซื้อได้นะครับ ก็ใน Shopee เช่นเดียวกันราคาไม่แพงนะครับ แต่จริงๆอ่ะอันนี้มันเป็น dosing ring สำหรับ3 cup นะ ซึ่งขนาดเนี่ยมันคงไม่ match กันนิดนึง แต่ว่าผมก็มันก็ใช้ได้นะ ผมว่าไม่ติดอะไรนะครับ เวลาใส่กาแฟไปเนี่ยมันก็ทำให้แบบกาแฟมันไม่หกดีไง เวลาใช้ moka pot เนี่ยผมว่าหลายๆคนประสบปัญหานะ ผมเองเลยแหละประสบปัญหาคือแม่งชอบหก เราก็เกลี่ยๆให้ distribution มันดีนิดนึง ใครมีที่เกลี่ยแบบดีๆก็ใช้นะครับ อันนี้ผมใช้ส้อมไปเลย ช่วยให้มันกระจายตัวโซนที่มันกาแฟที่มันมีความหนาแน่นเยอะๆอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้ tamp หนักนะ คือผมแค่ให้มันลงไปจาก dosing ring เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันค้างอยู่เยอะเนาะ อ่ะแค่นี้แหละ เราก็อ่ะพยายามกระจายเม็ดกาแฟให้ทั่วๆนิดนึง พอเราได้ใส่ portafilter มาแล้วเนี่ย ตรงนี้นะครับมีเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือว่าตรงเนี้ยเพื่อนๆไปทำให้มันเปียกซะก่อนนะครับ แล้วก็กระดาษกรองเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้นะ มันเดี๋ยวนี้มันมีขายแบบกระดาษกรองสำหรับตัว moka pot เลย แต่ที่ผมมีเนี่ยมันเป็นของ drip เย็นนะครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นกระดาษกรองสำหรับ drip เย็น มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะพอดีกับตัว moka pot เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาได้ ซึ่งอันนี้มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราเอามาแปะไว้ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปทำให้มันเปียกก่อนนะ เนี่ยเราก็มาแปะตรงนี้นะครับ พอแปะเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้กากกาแฟที่มันจะติดขึ้นไปกับ moka pot อะมันน้อยลงนะครับ หรือแทบไม่มีเลย คือมันก็ช่วยเพิ่ม pressure ให้กับตัว moka pot ของเราด้วยนะครับทำให้รสชาติกาแฟเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นได้ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค trick เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไอ้กระดาษตัวนี้สามารถที่จะ reuse ใช้ได้ด้วยนะครับ ก็เลยก็ลองใช้ดูนะครับ ไม่เสียหายอะไร เราก็เติมน้ำเลย ปกติเราก็ใช้น้ำเดือดเนาะ เวลาเราเติม moka pot อยู่แล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เติมน้ำเนี่ยก็ให้อยู่แค่ใต้ safety valve นะ อย่าให้สูงกว่า safety valve ไม่งั้นเวลาระบายมันจะไม่สามารถระบายได้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ด้วยความที่ moka pot ลักษณะนี้นะครับ มันไม่มีหูจับทำให้เวลาเราขันเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องแบบ <laughs> มันร้อนอะเนาะ เราก็เลยต้องใช้แบบผ้ามาประคองมานิดนึงในการหมุนเข้านะครับ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็พร้อมที่จะต้มแล้วนะครับ มันมี trick นิดนึง เวลาที่เราเอาวางบนนี้ใช่ไหมคราวนี้เนี่ยที่วางเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องเอาแก้วเราของเราเนี่ยวางไว้บนนี้ใช่ป่ะ ไอเตาเนี่ยครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ แบบที่ผมใช้เนี่ยคือแบบนี้นะ ไอที่รับน้ำหนักเนี่ยมันจะมีคาน 3 อันนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราไปวางในบริเวณที่แบบไม่มีคานรองรับอย่างนี้นะ สมมติตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันไม่มีคานเห็นป่ะ แล้วเราเอาแก้วไปวางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอน้ำมัน เริ่มถ่ายมาที่นี่เรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะหกแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเอียงกระเทเล่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงอันนี้ผมเกิดเหตุการณ์มาแล้วต้องให้ตรงเนี้ยมันขนานกับที่รับน้ำหนักนะแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ hot plate ที่มันเป็นกลมๆอันนั้นก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้แบบเนี้ยแบบเดียวกับผมเนี่ยก็คือต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับถัดไปก็ต้มเลยนะครับจุดไฟเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวมันร่วง คราวนี้ต้มแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้ก็มี trick อีกนิดนึงนะครับก็คืออยากให้ใช้ไฟค่อนข้างแรงกว่า moka pot ที่เป็น3 cup นิดนึงเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟเบาจนเกินไปนะครับตรงน้ำที่มันออกมามันจะออกเป็นแบบเบะเบะมาเบะเบะมาผมก็อธิบายไม่ถูกไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ายังไงดีคือมันจะออกมาแบบไม่เป็นสายสวยๆนะครับแต่ถ้าใช้ไฟแรงหน่อยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะออกมาเป็นแบบพรวดเดียวแล้วหมดเลยนะครับพอพรวดเดียวแล้วหมดเลยเนี่ยมันทำให้เราประหยัดเวลาด้วยหนึ่งแล้วก็ไม่เลอะเทอะเพราะว่าเวลาที่มันออกมาเป็นแบบแบะแบะแบะเนี่ยมันจะ กระเด็นเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยถ้าคนอื่นมีคำแนะนำอย่างอื่นนะว่าแบบเอ้ยมันต้องทำยังไงมันถึงจะแบบสกัดได้ดีๆแบบที่ไม่หกเลอะเทอะก็แนะนำเข้ามาได้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิธีการที่ผมพูดถึงมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเวลามันสกัดออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคกาแฟเริ่มออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าแรกๆเนี่ยมันก็จะไหลแบบนี้แหละค่อยๆไหลก่อนนะแล้วก็ช่วงท้ายๆนะครับมันก็จะแบบว่ามีความ foamy foamy นิดนึงกาแฟทั่วไปนะครับก็คือว่าเวลาถ้ากาแฟเมล็ดบดใหม่หน่อยคั่วใหม่หน่อยมันก็จะมีฟองเยอะหน่อยนะครับ crema เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะกิน moka pot เนาะเราไม่เน้น crema เหมือนกับเราเวลาเรากินเอสเปรสโซ่อยู่แล้วออกมาแล้วเห็นไหมเป็นสายค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเนี่ยก็มีฟองออกมาเยอะอยู่นะหันทางนี้ให้เห็นชัดไหมคราวนี้แหละมันจะเริ่มเข้าในโซนที่ผมบอกแล้วว่ามันจะแผลแผลแผลหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าเราใช้ไฟเบาไปใช่ป่ะน้ำที่มันออกมามันจะ เป็นเหมือนแบบน้ำสำรอกออกมา แต่ว่าถ้าเพื่อนใช้ไฟแรงหน่อยเนี่ยน้ำมันจะออกมาแบบได้ทีเดียวพรวดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยนะน้ำมันจะค่อยๆแบบออกมาโคตรเกลียดคำอธิบายเลยให้ตายเถอะคือปริมาณน้ำกาแฟทั้งหมดเนี่ยจาก cup นะครับมันก็อยู่ที่ประมาณสัก270ประมาณนี้นะเต็มที่ก็300อ่ะแต่ผมไม่เคยรอถึง300หรอกนะมันเยอะไปนะครับน้ำข้างหลังเนี่ยเราก็ทิ้งได้เนาะแล้วก็มาเติมน้ำเอาเองก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีกาแฟแล้วแหละกาแฟมันออกมาตอนแรกๆหมดแล้วมันคล้ายเอสเปรสโซ่แรงมากเลยแล้วมันจะพรวดเดียวจบเลยครับเวลาที่เราใช้ไฟแรงสำหรับ moka pot แบบนี้นะแบบนี้เท่านั้นนะไม่ใช่ว่าเอาไปเปรียบเทียบกับไอตัวเก่าที่เราเคยรีวิวไม่ได้นะครับเพราะว่าไอตัวเก่าเนี่ยถ้าใช้ไฟแรงไปก็จะกระเด็นกระจุยกระจายเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าน้ำหมดแล้วนะครับตรงนี้มันก็มีกระเด็นนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่กระเด็นนะกระเด็นในอยู่ในปริมาณที่ยอมรับได้นะครับไม่ได้แย่มากอันนี้ผมปิดไฟไปแล้วเรียบร้อยตอนที่ยกเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันถูกถ่ายขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ป่ะคราวนี้สมดุลของน้ำหนักเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับเวลายกเนี่ยระวังเดี๋ยวถ้วยกาแฟเราจะล้มโครมขึ้นมาก็ยกแก้วเราออกก่อนเนาะแล้วก็เอาเนี้ยไปแช่ซิงค์นะครับนี่ก็คือกาแฟที่ได้นะครับจากตัว moka pot ลักษณะนี้เห็นไหมก็มีตัว body มี heart อะไรอย่างงี้ค่อนข้างจะครบถ้วนนะมี crema ด้วยแต่ว่า crema เนี่ยอาจจะไปเทียบเอสเปรสโซ่ไม่ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็น moka pot นะก็จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้น้ำออกมาประมาณ250 ml นะครับได้น้ำประมาณนี้แหละแต่พอเราใส่น้ำแข็งไปเนี่ยมันจะได้300พอดีนะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการชง moka pot แล้วเรามาดูตัว Moka Pot กันบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาแกะให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราชงไปแล้วเนี่ยข้างในเป็นยังไงบ้างนี่ผมเอาไปแบบแช่น้ำเย็นมาแล้วนะให้มันเย็นๆหน่อยไม่งั้นแบบมือพองแน่จับด้วยมือไม่ได้นะเพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้มันก็จะกันกากกาแฟที่มาติดเข้าไปในช็อตกาแฟของเราได้นะครับจะมีติดกาแฟติดอยู่เราก็สามารถเอาไอ้ฟิลเตอร์เนี้ยไป reuse ได้จนกว่ามันจะขาดแล้วจริงแล้วผมก็ใช้จนกว่ามันจะขาดแล้วนะพอมันขาดปุ๊บก็คือมันหมดสภาพแล้วก็ทิ้งไปเถอะ <laughs> ตัวเค้กนะครับเค้ก ร้อนนิดนึงจะเคาะกากให้ดู เป็นเค้กนะเป็นเค้กนะจริงๆผมเคาะไม่ดีนิดนึงอ่ะมันเลยเละๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ทำนะเห็นปะนี่คือเศษซากของอันเก่านะอันนี้คือเค้กกาแฟที่ออกมากับ Moka Pot นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยกากแห้งสนิทนะครับก็ Moka Pot อะนะส่วนข้างในก็พอชงเสร็จแล้วเป็นประมาณนี้เวลาล้างเนี่ยก็แค่ล้างน้ำเปล่านะครับมันก็ใส่กิ๊กเลยเดี๋ยวผมล้างให้ดูพอล้างเสร็จแล้วก็ใส่กิ๊กเลยอันนี้ผมล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรเลยในข้างในหม้อก็นี่นะครับมีน้ำเหลือนิดหน่อยนะครับจริงๆถ้ามันออกมาจนแบบหมดอ่ะมันน่าจะได้ประมาณ300 ml แหละแต่ว่าขืนปล่อยมันหมดนะกว่าคุณจะได้น้ำตรงนี้นานมากนะครับเผลอๆมันจะกลายเป็นไอซะก่อนนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรอหรอกนะครับพอมันหมดหายฟู่แล้วก็เลิกนะครับไม่ต้องทำแล้วแล้วก็มาเติมน้ำข้างนอกแทนโอเคก็จบกันไปนะครับสำหรับการชงกาแฟด้วย Moka Pot ด้วยตัว Moka Pot แบบนี้นะครับหน้าตาตลาดดีนะครับแล้วก็สนุกดีสำหรับการ Moka Pot นะครับเพื่อนๆถ้ามีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับการชงของผมมันมีผิดมีพลาดอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วถ้ามีคอมเมนต์อะไรที่มันสามารถทำให้เจ้าตัวนี้สามารถชงได้ดีมากขึ้นนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยหรือว่าใครอยากจะดูรีวิว Moka Pot ในไซส์ที่เป็นแบบอื่นๆรูปทรงแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ฝากเพื่อนๆติดตามช่องของเราด้วยนะครับ AfterTaste ในซีรีส์ของ Coffee นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องลาไปก่อนแล้วก็จบประมาณนี้แล้วก็ไปดื่มกาแฟจาก Moka Pot ที่เพื่อนๆชงกันนะครับเริ่มต้นวันดีๆด้วย Moka Pot อะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง AfterTaste ในซีรีส์ของ Coffee ไว้ด้วยแล้วก็เรามีซีรีส์อื่นๆด้วยนะเป็น Fairy Keto นะครับกับสำหรับสายสุขภาพแล้วก็มีเรื่องของ AfterTaste After Tip นะครับดูเพื่อความบันเทิงใจอะไรต่างๆนะครับสำหรับในช่วงที่เราล็อกดาวน์แล้วเราก็กำลังเจอเจ้าไวรัสสายพันธุ์อีกสายพันธุ์ใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามาในประเทศไทยกันแล้วนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ AfterTaste ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย